พระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ดินแดนที่ประเทศไทยในปัจจุบัน เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 236 สมัยเดียวกันกับประเทศศรีลังกา โดยการส่งพระสมณทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศต่างๆ 9 สาย โดยการอุปถัมภ์ของพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์อินเดียในขณะนั้น ประเทศไทยรวมอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าสุวรรณภูมิ ซึ่งมีขอบเขตกว้างขวาง มีประเทศรวมกันอยู่ในดินแดนส่วนนี้ทั้งหมด 7 ประเทศ ซึ่งสันนิษฐานว่ามีใจกลางอยู่ที่จังหวัดนครปฐมของไทย เนื่องจากได้พบโบราณวัตถุที่สำคัญ เช่นพระปฐมเจดีย์และรูปธรรมจักรกวางหมอบเป็นหลักฐานสำคัญ ซึ่งพระพุทธศาสนาได้เข้าไปเกี่ยวข้องและมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของชาวไทยในทุกหมู่เหล่า ด้วยเหตุนี้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างวัดวาอาราม จึงถูกฝังไว้ในรากเหง้าของคนไทยมาทุกยุคทุกสมัย
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ในอดีตมีนามว่าวัดโพธารามสมัยอยุธยาเป็นวัดขนาดเล็ก ครั้นต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนาวัดขึ้นใหม่ เพื่อให้คู่กับกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันวัดพระเชตุพนเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษ
วัดโพหรือวัดเชตุพนเนี่ยนะเดิมเป็นวัด เก่าซึ่งเกิดขึ้นในสมัยอยุธยา เดิมชื่อวัดโพธารามนะครับ ความสำคัญในระยะแรกเนี่ยก็เหมือนกับวัดปกติที่อยู่ตามริมน้ำ นะครับ แล้วก็ ในขณะนั้นเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยามันตัด แล้วก็ทะเลทำให้วัดโพเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำนะครับ มีการตัดแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคดเคี้ยวมาก เพราะนั้นวัดโพก็เลยอยู่ริมแม่น้ำ แล้วถิ่นที่อยู่ในช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มของพวกมอญส่วนใหญ่ นะครับก็จะอยู่ริมแม่น้ำ แล้วก็ตอนหลังก็จะมีชาวจีนนะครับในอานัตของพระราชาเศรษฐีเนี่ย มาตั้งสวนผักอยู่นะครับพอหลังที่รัชกาลที่หนึ่งย้าย สถาปนาราชวงศ์จักรีแล้วก็ย้ายพระนครเนี่ยมาอยู่ทางฝั่ง บางกอกตะวันตกตะวันออกเนี่ยนะ วัดโพก็เลยมีความสำคัญขึ้นเพราะว่าเป็นวัดที่ท่านเสด็จผ่านก่อนที่จะไปจัดแจง เรื่องราวในกรุงธนบุรี ตั้งแต่ที่ท่านสร้างเริ่มสร้างนะท่านเริ่มดำริบูรณะวัดโพธารามเนี่ย ขึ้นเป็นวัดพระเชตุพนมังคลารามเนี่ยนะ ก็เมื่อพ.ศ. 2331 นะใช้เวลาจากการสร้างเนี่ยอยู่ถึง7ปีเนี่ย แล้วก็มีการต่อยอดในการสร้างรัชกาลต่างๆมาอย่างเช่นรัชกาลที่3กับรัชกาลที่4มาถึงนี้ก็ประมาณ200กว่าปีนะ220กว่าปี
พระอารามหลวงแห่งนี้มีเนื้อที่ 50 ไร่ 38 ตารางวา อยู่ด้านทิศใต้ของพระบรมมหาราชวัง ทิศเหนือจรดถนนท้ายวัง ทิศตะวันออกจรดถนนสนามชัย ทิศใต้จรดถนนเศรษฐการ ทิศตะวันตกจรดถนนมหาราช มีถนนเชตุพนขนาบด้วยกำแพงสูงสีขาว แบ่งเขตพุทธาวาสและสังฆวาสอย่างชัดเจน มีหลักฐานปรากฏในศิลาจารึกไว้ว่า หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนาพระบรมมหาราชวังแล้ว ทรงพระราชดำริว่า มีวัดเก่าขนาดพระบรมมหาราชวังสองวัด ด้านเหนือคือวัดสลัก หรือวัดมหาธาตุยุวราชรังสิตในปัจจุบัน ด้านใต้คือวัดโพธาราม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ขุนนางเจ้าทรงกรมช่างสิบหมู่ อำนวยการบูรณะปฏิสังขรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2331 เป็นต้นมา
พอหลังจากที่ได้ครองราชย์แล้วเนี่ย ท่านก็เห็นว่าเป็นวัดที่อยู่ท้ายวังวัดเล็กๆอ่ะแล้วก็ล้างอยู่ รัชกาลที่หนึ่งก็เลย คิดที่จะบูรณะนะครับให้เป็นวัดเหมือนกับวัดมงคลบพิตรที่อยู่ในอยุธยา นะครับซึ่งเป็นวัดที่สามารถจะเชื่อมระหว่างกษัตริย์กับประชาชนได้ นะครับก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็วัดเนี้ย ท่านก็ปรารถนาว่าจะให้เป็นวัดในเขตคามวาสีคือวัดที่อยู่ในเมืองนะครับเพราะว่าวัดเนี่ยมันจะมีคติการสร้างวัดอยู่สองลักษณะ เป็นวัดคามวาสีก็คือวัดที่อยู่ในเมืองนะฮะ กับวัดอรัญญวาสีที่วัดป่าที่อยู่นอกเมือง วัดป่าในตอนนั้นเนี่ยท่านก็สถาปนาวัดสแกนะคือวัดสะเกตนะภูเขาทองเนี่ยเป็นวัดป่าที่อยู่ข้างนอกก็เป็นวัดอรัญญิก เพราะนั้นวัดคามวาสีเนี่ย ก็ใช้วัดโพเนี่ยนะฮะเป็นวัด และอีกวัดหนึ่งก็ที่ได้สถาปนาก็คือวัดประจำวังหน้าคือวัดมหาธาตุซึ่งอยู่ใกล้กันนะครับ ทีนี้พอวัดโพได้รับการบูรณะแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนพระองค์ของรัชกาลที่หนึ่ง เพราะท่านทุ่มเทตรงนี้มาก เราจะเห็นได้ว่าทำไมวัดโพจึงถูกสร้างอย่างใหญ่โตมโหฬารนะ เนื่องจากในขณะนั้นเนี่ยการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย บรรดาช่างฝีมือต่างๆในสมัยอยุธยาเนี่ย แตกพัดกระจัดกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆหมดถูกไหมฮะ พอไปแตกพัดกระจัดกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆหมดก็มีการ นะครับรวม ฝีมือช่างที่หลงเหลืออยู่เนี่ยเข้ามาบูรณะ มาสร้างพระบรมมหาราชวัง คือวัดพระแก้วนะครับเพราะฉะนั้นช่างพอหลังจากที่ได้มาทำแล้วเนี่ยวัดโพก็กลายเป็น รองรับฝีมือช่างซึ่งมีฝีมือในสมัยอยุธยาอยู่นะครับมาสร้างที่วัดโพด้วย สำหรับวัดโพเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหนึ่งมีพระมหาเจดีย์ศรีสันเพชรดายานนะฮะ ที่สร้างขึ้นแล้วเนี่ย ยังมีพระอุโบสถนะครับซึ่ง ประดิษฐานพระพุทธรูปประธานสำคัญคือพระพุทธรูปเทวปฏิมากรนะอันนี้ก็เป็น สมมุติของพระพุทธเจ้าที่ ทรมานท้าวมหาชมพู ที่จะแสดงฤทธิ์อวดพระพุทธเจ้า
เมื่อกล่าวถึงวัดโพธิ์สิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับพระอารามหลวงแห่งนี้มายาวนานกว่า 200 ปี คงจะหนีไม่พ้นพระอุโบสถหลังเก่า ซึ่งทุกวันนี้ได้กลับกลายแปลเปลี่ยนมาเป็นศาลาการประเรียนที่ใครหลายคนอดสงสัยไม่ได้ ถึงที่มาที่ไปของการสร้างศาลาการประเรียนแห่งนี้
ศาลาหลังนี้ ปัจจุบัน มีพระพุทธรูปโบราณประดิษฐานเป็นพระประธาน มีพระนามว่าพระพุทธศาสดา เป็นพระประธานสมัยวัดโพธารามสมัยอยุธยา ดังนั้น ในสมัยอยุธยา ศาลาหลังนี้จึงเป็นโบสถ์ ซึ่ง หันหน้าไปทางทิศตะวันตกก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา
ศาลาการประเรียน ของวัดพระเชตุพนเนี่ยเดิมมันเป็นโบสถ์ วัดโพธารามนะ เพราะนั้นโบสถ์ที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเนี่ยมันเป็นคติความเชื่อของมอญ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่จังหวัดปทุมธานีเนี่ย มานนทบุรีถึงพระประแดงเนี่ย วัดที่ถูกสร้างโดยชาวมอญเนี่ยจะหันหน้าไปทางตะวันตกเกือบหมด นะ เพราะนั้นกลุ่มมอญเนี่ยที่เขาให้รักษาแม่น้ำไง นะจะอยู่ตามริมแม่น้ำเพราะว่ามอญเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางน้ำมาก เพราะนั้นมอญเนี่ยเวลารักษาแม่น้ำแล้วก็จะเป็นกองอาสามอญนะอยู่ริมแม่น้ำด้วยเพราะนั้นวัดนี้เนี่ยเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาก็น่าจะเชื่อว่า เดิมเนี่ยจะเป็นกลุ่มของคนมอญอยู่ก่อนที่ชาวจีน จะมาตั้งสวนผักในสมัยตอนปลายกรุงศรีอยุธยา
นอกจากศาลาการประเรียนที่สร้างโดยชาวมอญแล้ว พระพุทธรูปที่เป็นพระประธานในศาลาการประเรียนก็ยังเป็นพระเก่าแก่คู่วัดมานมนาน พระพุทธศาสดาพระองค์นี้ ใครจะเป็นผู้สร้างขึ้นเมื่อใดนั้น ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด ปรากฏแต่ว่าเดิมเป็นพระประธานอยู่ในพระอุโบสถ สร้างในราวรัชกาลสมเด็จพระเทพราชา สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมื่อถึงกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงสถาปนาวัดพระเชตุพนให้เป็นพระอารามหลวง ครั้งนั้นได้ทรงสถาปนาพระอุโบสถขึ้นใหม่ ส่วนพระอุโบสถหลังเก่านั้นได้โปรดให้สร้างแก้เป็นศาลาการประเรียน ซึ่งยังปรากฏอยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสดาจึงคงประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ในศาลาการประเรียนตั้งแต่นั้นมา ภายหลังที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสถาปนาวัดพระเชตุพนเป็นพระอารามหลวง ก็ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้น ซึ่งการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นี้ได้สร้างตามแบบศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งสังเกตได้จากหลังคาพระอุโบสถ มุงกระเบื้องเคลือบสีเหลือง พื้นปูศิลารายทั้งสองชั้น ซุ้มจระนำประจำประตู หน้าต่าง สลักด้วยไม้แก่น ยอดเป็นทรงมงกุฎลงรักปิดทองประดับกระจก รูปแบบทางสถาปัตยกรรมของพระอุโบสถวัดพระเชตุพนได้รับอิทธิพลจากคติความเชื่อ เรื่องภูเขาพระสุเมรุหรือสิเนรุ ซึ่งถือกันว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เป็นที่ตั้งของภพภูมิต่างๆ อันได้แก่ อบายภูมิ มนุษยภูมิ และกามาจรสวรรค์ชั้นต่างๆ พระอุโบสถซึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง เปรียบเสมือนกับภูเขาพระสุเมรุ พระวิหารทิศทั้งสี่ พระระเบียง และพระวิหารคดทั้งสี่ เปรียบได้กับภูเขาบริเวณทั้งเจ็ด มีการจัดวางองค์ประกอบเป็นย่อมุมไม้ 12 จัดเป็นต้นแบบสถาปัตยกรรมแบบย่อมุมไม้ 12 ที่ริเริ่มขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ส่วนวิหารคดซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทำเป็นสองชั้นมีชั้นในชั้นนอกด้วยนะ อันนี้ก็เป็นจักรวาลเหมือนกับ เขาสัตบันที่ล้อมรอบจักรวาลซึ่งมีโบสถ์เป็นประธานองค์กลางนะครับมันก็เหมือนศีรษะเมืองเหมือนหลักเมืองอ่ะแต่ใช้พุทธศาสนาเนี่ยเป็นหลักนะ อันนี้ท่านก็ได้สร้างขึ้นด้วยความพระราชประสงค์ท่านเลยเนี่ย แล้วก็ในสุดท้ายเนี่ย พระบรมพระอัฐิธาตุของท่านเนี่ยก็ได้ประดิษฐานไว้ที่พระประธานในชั้นสองโดยฐานจุกีนะ แล้วก็ ตอนหลังรัชกาลที่3เนี่ยก็ได้นำ พระอัฐิธาตุของ รัชกาลที่1เนี่ยบรรจุไว้ที่มหาเจดีย์ด้วย นะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นวัดที่รัชกาลที่1เนี่ยทรงโปรดสร้างก็กลายเป็นวัดประจำรัชกาลไป
ส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในพระอุโบสถที่เห็นจะขาดไปไม่ได้ นั่นก็คือจิตรกรรมฝาผนังที่ได้รับการยกย่องในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นว่า มีฝีมือยอดเยี่ยม วิจิตรการตา สะท้อนถึงลักษณะและเทคนิคจิตรกรรมไทย ในสมัยรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 4 ทั้งในด้านการจัดองค์ประกอบของภาพ ทัศนียภาพแบบโบราณ สีและสกุลช่าง ที่สำคัญก็คือความลึกซึ้งของเนื้อหาจิตรกรรมที่นำเสนอเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาและคติชาวบ้าน รวมถึงการแทรกภาพวิถีชีวิตคนไทยในยุคสมัยนั้น ที่มีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ ทั้งชาวจีนและชาวยุโรปได้อย่างกลมกลืน ความงดงามของจิตรกรรมชุดนี้เกิดจากฝีมือของจิตรกรที่เป็นช่างหลวงด้วยกันทั้งสิ้น จากหลักฐานในจารึกโครงดั้นปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนทำให้ทราบว่าช่างหลวงเหล่านั้นล้วนเป็นพระสงฆ์ที่คัดเลือกมาจากวัดต่างๆในกรุงเทพมหานคร ซึ่งสอดคล้องกับสภาพการของยุคสมัยนั้น อันเป็นยุคแห่งการสร้างบ้านแปลงเมือง หลังจากตั้งราชธานีใหม่ คือกรุงรัตนโกสินทร์ และตามธรรมเนียมแล้วจะต้องสถาปนาวัดคู่บ้านคู่เมืองด้วย จึงมีการก่อสร้างและปฏิสังขรณ์วัดวาอารามมากมาย พระสงฆ์ในสมัยนั้นจึงนิยมร่ำเรียนวิชาช่างที่เรียกว่าวิชานวกรรมเพื่อสนองตอบความสำคัญของการสร้างบ้านเมือง จิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดใช้สีฝุ่นผสมกับน้ำกาวเขียนลงบนพื้นปูนแห้งตามกรรมวิธีเก่าที่นิยมใช้กันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย สีฝุ่นเป็นสีที่หาง่ายตามธรรมชาติเช่นสีดินแดงสีเขม่าดำสีขาวสีดินเหลืองซึ่งหาได้ง่ายในเมืองไทยมีที่สั่งมาจากเมืองจีนบ้างเช่นสีครามสีแดงสีเสนสีเขียวสดหรือสีเขียวอ่อน ส่วนสีทองเป็นการใช้ทองคำเปลวปิดในส่วนที่ต้องการประดับตกแต่ง การปิดทองในฝาผนังวัดพระเชตุพนเป็นเทคนิคพิเศษที่กลุ่มช่างเขียนเรียกว่าซับหนุนทองซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ในงานจิตรกรรมที่วัดนี้โดยเฉพาะ จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดพระเชตุพนนับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของไทยแสดงถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและความอ่อนช้อยงดงามทางศิลปะ ควรค่าแก่ความภาคภูมิใจของอนุชนรุ่นหลังมรดกอันล้ำค่าเหล่านี้จะอยู่คู่เมืองไทยของเราต่อไปได้ก็ด้วยการที่คนไทยทุกคนจะช่วยกันดูแลบำรุงรักษาสืบทอดต่อๆกันไป
พระอุโบสถหลังนี้ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ครั้นต่อมารัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสถาปนาสร้างขึ้นใหม่ดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันมีความสวยงามอย่างยิ่ง โดยเฉพาะ พระประธาน ซึ่งปรากฏอยู่ประดิษฐานอยู่ที่ฐานชุกชีมีพระนามว่า พระพุทธเทวปฏิมากรหมายความว่าเทวดา สร้างอย่างวิจิตรบรรจงมีพุทธลักษณะที่งดงามเป็นศิลปะอยุธยาตอนปลาย รัชกาลที่1ทรงอัญเชิญมาจากวัดคูหาสวรรค์หรือวัดศาลาสีหน้าเพื่อนำมาเป็นพระประธานจนถึงปัจจุบันนี้พระพุทธรูปองค์นี้เป็นปางสมาธิโดยเฉพาะฉัตรนั้น มีจำนวนถึง9ชั้นถือว่ามีเกียรติยศอย่างสูงสุด เหตุที่ฐานชุกชีที่ประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากรนั้นประดิษฐานบรรจุพระสรีรังคาร ของรัชกาลที่1ไว้ดังนั้นวัดพระเชตุพนในปัจจุบันจึงเป็นวัดประจำรัชกาลที่1
พระพุทธปฏิมากร พระองค์นี้ นับว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณ มีลักษณะอันงาม ยาวที่จะหาพระพุทธรูปอื่นมาเทียบได้ จากหลักฐานที่ปรากฏในศิลาจารึกวัดพระเชตุพนว่า เดิมประดิษฐานอยู่ณวัดศาลาสีหน้า คือวัดคูหาสวรรค์ เมื่อปีพุทธศักราช 2332 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงสถาปนาวัดโพธาราม ซึ่งเป็นอารามเก่า ให้เป็นพระอารามใหญ่โตสำหรับพระนคร ทรงขนานนามว่าวัดพระเชตุพน ครั้งนั้นจึงโปรดเกล้าให้เชิญมาปฏิสังขรณ์ เสร็จแล้วทรงบรรจุพระบรมธาตุ แล้วเชิญประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ถวายพระนามว่าพระพุทธเทวปฏิมากร สิ่งสำคัญที่เป็นสรรพสินอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแห่งนี้ จะไม่ให้พูดถึงเสียเลยก็ไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของวัดโพธิ์ที่หลายคนรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือพระมหาเจดีย์สี่รัชกาล
ส่วนเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่สีเขียว พระมหาเจดีย์องค์นี้มีพระนามว่าพระมหาเจดีย์ศรีสันเพชรดายาน เป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่องค์แรกที่สถาปนาหรือสร้างขึ้นภายในลานเจดีย์ของวัดพระเชตุพน โดยที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 1ได้นำซากพระพุทธรูปโบราณเป็นทองคำมีนามว่าพระศรีสันเพชรสมัยอยุธยาสูง 16 เมตร หรือ 8 วามาบรรจุไว้ภายในเจดีย์จึงมีพระพุทธรูปโบราณบรรจุอยู่ ส่วนองค์ทางเหนือซึ่งมีสีขาวมีนามว่าพระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกรกนิทาน รัชกาลที่ 3ทรงสร้างอุทิศถวายพระราชบิดา ส่วนเจดีย์องค์ที่ 3มีกระเบื้องสีเขียวนั้นมีนามว่าพระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขาร เป็นส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เรียงเป็น3องค์แบบอยุธยา อีกองค์หนึ่งมีพระนามว่าพระมหาเจดีย์ทรงศรีสุริโยไทย ซึ่งจำลองแบบมาจากอยุธยา เจดีย์ทั้ง4องค์นี้มีความสำคัญมากนะเพราะเป็นเจดีย์ประจำ4รัชกาล
เมื่อสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ถ่ายแบบพระเจดีย์ศรีสุริโยไทย มาจากวัดสวนหลวงศพสวรรค์ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อสร้างขึ้นเป็นพุทธบูชา โดยองค์พระมหาเจดีย์มีลักษณะที่แตกต่างจากพระมหาเจดีย์ทั้ง 3 องค์ คือมีซุ้มคูหาเข้าไปภายในองค์พระมหาเจดีย์ได้ ประกอบด้วยกระเบื้องเคลือบสีขาบหรือสีน้ำเงินเข้ม มีนามว่าพระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย นับเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 4 หลังจากนั้น รัชกาลที่ 4 ทรงมีพระราชดำรัสว่า ต่อไปในรัชกาลหลัง อย่าให้เอาเป็นแบบอย่าง ที่จำเป็นจะต้องสร้างพระเจดีย์ประจำรัชกาลในวัดพระเชตุพนต่อไปเลย เพราะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสี่รัชกาลแต่แรกนั้น ได้เคยทรงเห็นกันทั้งสี่พระองค์ ผิดกับสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินพระองค์อื่น ดังนั้นการสร้างพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลจึงได้ยุติลงตั้งแต่นั้นมา
เจดีย์อื่นๆนั้นตามมุม ในเขตพุทธาวาส พระวิหารคด จะมีเจดีย์หมู่จำนวนทั้งสิ้น4หมู่ด้วยกัน เรียกว่าเจดีย์หย่อม แต่ละหมู่นั้นมีจำนวน5องค์ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1ประดับกระเบื้องถ้วยอย่างงดงาม และ เจดีย์ที่สร้างล้อมรอบพระอุโบสถ ถัดจากพระระเบียงทั้ง4ทิศ เรียกว่าเจดีย์ราย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าทรงโปรดให้สร้างขึ้น นะ มีลักษณะพิเศษคือย่อมุมไม้12นะ เป็นเจดีย์ที่โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อที่จะบรรจุ อัฐิของเจ้านาย ในสกุลต่างๆ ดังนั้นปัจจุบันวัดโพธิ์จึงเป็นวัดที่มีเจดีย์มากจำนวนถึง 99 องค์
ความสำคัญของสรรพศาสตร์สรรพศิลป์ที่มีอยู่ในบ้านเมือง ไม่ใช่เพียงแค่การไปเที่ยวดูเท่านั้น หากแต่ความสำคัญอยู่ที่การได้เรียนรู้ให้กระจ่างแจ้ง เพื่อรักษาและสืบทอดให้กับคนรุ่นหลังได้เรียนรู้ต่อไป ฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้จะเกิดการสูญหายไปก่อนเวลาอันควร